สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้องมา มุงหลังคา
ยิ้มหน่อย
หลังคาเฮียน มุงร้านน้อย มุงร้านน้อยร้านน้อย อืมร้านน้อย ร้านน้อยก็ดื้อดื้อ อืม แล้วพี่น้องพาพี่พาน้องเบิ่งโครงมันก่อน ผมเฮ็ด ครับ หมู่กับพวก นี่ครับ โครง โครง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 หลังคา มาพี่น้องอ่ะ อืม เดี๋ยวมื้อนี้สิมุง ก็จะเปิดร้านให้เมียว่าซั่นมุงแล้วมันสิคือบ่บ่นี่ อืมเบิ่งก่อนพี่น้องอืมเดี๋ยวมื้อนี้ทำการจัดการมุงมันไปจากบาทกัน อ่ะ
นี่ตัวจับสายไฟ
อ่า
เอ้ามึงยังไปเข้ามา
ตึงๆไว้
ฮะ
อ่าไป
ทีมงานทีมงานกำลังเฮ็ด
ไป
ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว
อย่าสั่นอย่าสั่น
ใกล้ประสบผลสำเร็จแล้ว
โอ้เห็นเบียร์เลยเหรอสั้นเลย
นั่นทีมทีมทีมงานถึงทีมงานถึง
พวกเบียร์ดิ
มือสร้างมือสร้างครับพี่น้องมือสร้าง
ค่อยๆค่อย
อุดรธานีครับมือสร้างเขาส่งมาจากอุดร ลำปางลำปางลำปางลำพูนวะ
ลำพูน
ลำพูนเหรอ
อ่า
โอ้
สร้างลำพูนหน่อย
ลำพูนลำพูน
ลำพูนหา
กลางลำพูน
จองไม่ได้เจ
จะไปกดตึกอ่ะ
อืมสร้างลำพูนเขา ก็พอขั้นนะ
เออค่อยๆพูดพูดพูดกำดักส้นเลยนะ มีแห้งดักส้น
เปิดร้านขายเครื่องปรุงพี่น้องว่าสิเฮ็ดเพิ่มมาเปิดร้านขายเครื่องปรุง
ขายเหล้าขายเบียร์
อืมขายเรา ขายเบียร์บ่บุอืมนั่นสร้างออดเห็นเห็นเอาออดมาไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นเอาออดอยู่ สร้างออดสร้างออดสร้างตุ่งมาตั้งแต่ อุดรธานี เออ ลำพูนอุดรอุดรสองคนครับอุดรสองคน
ค่อยค่อย
ลำพูนหนึ่งคนสร้างผม ค่าจ้างเมาหนึ่ง
เออ
เออ ค่าจ้างเมาหนึ่ง
ตัวจอม
เอ๊ะหลังคาแล้วเดี๋ยวพาพี่พาน้องเพิ่นไปเอาหอยยังผู้
เกิดเบิ่งละ
เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวติดตาม
ความซัวเซเลหรือว่าหนึ่งสองหนึ่งสอง
จักหน่อย
สองสอง
นั่นเว้าเรื่องเลขแล้วครับ
หนึ่ง บาทเนี่ยมันเป็น
อืม
สิบเอ็ด
ปล่อยไป
กับสองสองนี่สองสองผมก็ซื้อนั่นแหละ
ดอนดอนเอาไม่ข้ามมาเดินให้ดอน
เออ
โอ้เบียร์เอา
มีอะไรสิ
ยอ
<laughs> เอาเรื่องเลขพี่น้อง
จอดจอดจอด
ใครถือเลขแน่นอนวะนี่พี่น้องเอ้ย นี่ใครถือก็ขอว่าขอป๊อก
โป๊ะใส่ละจีจีนะ
เออ เออพัด
ครับครับครับ
เอาขึ้นไป
หืม
แล้วก็ยับขามล่องมายิ่ง
น้อยตรงตรง
ขามล่องยิ่ง
等一下你有
นี่นี่นี่
ขามล่องยิ่งซื้อตัวละ
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องใกล้สิแล้วแล้ว
ขามล่องยิ่งยังยิ่งไล่ล่องขามล่อง
ผู้ยาสุไลผู้ยาสุไล
เออขามล่องมา
อย่างเลย
ได้ได้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยิงละ
โฟร์แมนเพิ่นกำลังสั่งงานอยู่โฟร์แมน
มือหนึ่งมือหนึ่งจับไปพร้อมจับงาน
โฟร์แมนเพิ่นสั่งงานอยู่
เออ เออเออเออ นั่นละ
สร้างสร้างสร้าง นี่เด็กน้อยขี้ดื้อ ก็ได้ก็ได้ เอ้ย น้องก็ได้
อ่าสี่ตัวสี่ตัว สี่ตัว มาเลยก็เดินนะ ในตัว